ป้ายยาคุชชั่นตัวโปรดเริ่ม
ป้ายยาคุชชั่นตัวโปรดหน่อยค่ะ
คุชชั่นตลับขาวกันแดดดีมากแล้วก็หน้า matte แบบว่าไม่หนาจนเกินไปแนะนำค่ะ
อุ้ยยังไงอะตัวเนี้ย
เนื้อ matte กันแดดอย่างดี เอส พี เอฟ สูงกันแดดสูงกว่าเพื่อน
คุชชั่นกันแดดค่ะ
คือใช้จริง
ใช้จริง สีแบบพอดีมากเวลาที่ออกแดดจัดๆอะไรเงี้ย ก็จะแบบใช้ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยคุชชั่นกันแดดค่ะ คุมมันดีมากชอบมากสำหรับคนหน้ามัน
มีแต่คนชอบตัวนี้อ่ะ
นี่เลยตัวนี้ใครที่มีรอยสิวรอยดำอันนี้เลิศแล้วหน้าก็ไม่เทาด้วย
ว้าว
คุชชั่นตัวโปรดเหรอตลับชมพูค่ะ ไม่แห้งเกินปกปิดเลิศ
ตลับม่วงค่ะจากใจคนหน้าแห้งนะคะฉ่ำ glow หน้าไม่เป็นขุยค่ะ
ปกติชอบใช้สีขาวช่วงนี้อากาศแห้งขนาดนี้ต้องใช้สีม่วงแล้วแหละ
ชอบชมพูค่ะหน้าเนียนที่สุดแหละ
แล้วคุณหลานชอบคุชชั่นสูตรไหน คอมเมนต์ กด fav กด repost แจกฟรีหนึ่งตลับ สิบ รางวัล คอมเมนต์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า ธันวาคม ประกาศผลวันที่ สิบ ธันวาคม ใต้ช่องคอมเมนต์คลิปนี้เลย มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ
Nami ผิวดี สวยคุ้ม